ครับผม อือหือครั้งแรกครับผม มาแล้วครับผม ขี้ไต้ หนู หนู ไม่ใหญ่ครับผมหนู หัวเสื้อสูตรหนึ่งครับผม ขี้ไต้ผสมโฟม เออ เอ๊ะโตมัน เอ้าโดนนะครับผมตัวใหญ่นะครับ อืม สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมทั้งไม้ทั้งเก่าที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะสันหาเลาะทุ่งนาครับผมเมื่อนี้ก็พามาหาอยู่หากินครับผม พามาหาไส้กับดักหนูนะครับเมื่อนี้ไม้เป็นไม้ไม้แล้วนะครับ ไม้นี่ผมยังไม่เคยมาเลยนะครับหก หกเลยล่ะครับผมเป็น ทั้งต้นสามเหลี่ยมทั้งกระเทียมทั้งต้นทูบครับผม ไม้นี่ครับผมไม้ดีนะครับผม เป็นไม้หกหกคนยังไม่มากวนนะนะครับผม ผมก็ได้ใส่เป็นเนี่ยปลาแห้งครับ กี่ไต้ครับผมกับดักสามสิบกว่าอันครับผม ผมจะเอาปลาแห้งมาลองสิบอันครับผมปลาแห้งย่างครับผม พาเพิ่งหมายก่อนนะครับเนาะเดี๋ยว พาใส่ผมไปใส่เนี่ยไม่ค่อยคุยหากินอยู่ครับผม เบิ้งแล้วมันน่าจะเมื่อคืนหรือเมื่อวานนี่แหละครับผมมือสองมือนี่ผ่านมานี่แหละ เดี๋ยวผมก็จะดักไว้นี่ครับผมสิใส่ปลาแห้งครับผม กับวงเดือนนะครับ กับเล็กเฮาน่ะ เนี่ยปลาแห้งเฮานี่ละ ปลาแห้งเราปิ้งเดี๋ยวว่า เดี๋ยวผมจะดักให้เบิ้งครับผม วางไว้ประมาณนี้แหละครับผมมันบ่มีทางนะครับเป็นห้อยห้อยคุยหากินนะครับผมนะห้อยกัด ต้นสามเหลี่ยมครับ ปลาแห้งเฮานั่นแหละครับผม ดีบ่ดีได้บ่ได้ยังบ่รู้ครับบ่ได้ใส่หยังหัวเสื้อหัวเสื้อบ่ได้สีดครับผม เอาไว้มินที่สุดครับ เดี๋ยวจังมาติดตามมึงผลงานนำกันหมายนี่แหละครับผม เดี๋ยวก็ หาทางดักหนูครับพี่น้อง เดี๋ยวมันมีคำก่อนครับ ว่าจะได้บ่ได้เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้อเช้าครับผมมานทำไหนครับผมเช้ามืดนะครับเนาะพอกันครับ มานบ่มานครับผมพบเจอกันตอนเช้ามืดครับผม หาทางดักหนูกันครับ สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม วันนี้ก็พอกันเช้ามืดครับผมพามายามเบิงกับเล็กเนี่ยปลาแห้งนะครับเนาะ ปลาแห้งครับ ขี้ไต้ผสมโฟมครับผม ตามเมืองตามรุ่นน้ำกันครับผมว่าจะมีผลงานหน่อยหรือหลายครับเมื่อนี้ครับ หมายใหม่นะครับเมื่อนี้ หาทางเขาก่อนครับพี่น้อง <laughs> หกครับ ตามมึงผลงานน้ำกันว่า จะมีโตบ่ครับผม หาทางเขาก็หายากยากนะครับพี่น้อง เพราะว่าผมก็เพิ่งมาเที่ยแรก เขาทางไหนเนาะนี่ มา อ๋อเขาได้ทางเดียวครับผม ต้องย่างเข้าไปข้างใน ข้างในป่า เลยมาเลยยังครับพี่น้อง เราจะไปตามตามเมืองน้ำกันครับผมว่า จะได้หน่อยได้หลายมีบ่มี ไปรุ่นเมืองอีก ทางหนึ่งครับผมน่าจะเป็นทางหนึ่ง แต่ฝั่งนี้น่าจะเป็นขี่ใต้ครับผม เบื้องหลังแรกกัน มาหลังแรกขี่ใต้นะครับผม โดนนะครับผม อือหลังแรกครับโดม มาแล้วครับผมขี่ใต้ หนู หนู ไม่ใหญ่ครับผมหนูรุ่นๆครับผม มาแล้วครับผม มาหลังแรกกับประเดิมนะครับลงมาก็ได้ <laughs> เป็นหนูน้อยครับ เพราะว่าผมดักนี่มันจะบ่มีทางเลยครับผมมันเป็นห้อยคุยหากิน ผมดักตามห้อยคุยหากินนะครับ เพราะหนูเรียนบ่เป็นทางเลยครับเนี่ย มีแต่ห้อยคุยหากินอย่างเดียวครับ โอ้โหโดนครับผม อืมหลังสองนะครับผมนี่ น่าจะเป็นรุ่นเดียวกันเบิดอะหนู หัวเสื้อสูตรหนึ่งครับผม ขี้ไต้ผสมโฟมเอา เอาตัวนี้ใหญ่ครับผมโอ้โหนี่เป็นไงครับผม โอ้โหเป็นไงหมานคักขนาด ปลาแห้งนั่นต้องรุ่นปลาแห้งกันต่อครับผม มาแล้วครับแม่เป้งครับผม เดี๋ยวมาติดตามเมืองเงี้ยปลาแห้งสูตรธรรมศาสตร์ครับผม <laughs> บ่ได้ใส่หยังใส่แต่เงี้ยครับเป็นปลาแห้งปิ้งนะครับเนาะ ตามเมืองน้ำกันว่าจะมีบ่ หนูมาอยู่นะครับพี่น้องแต่ว่าบ่เข้าครับเห็นบ่ ห้อยมันไม่คุยหากินอยู่ครับผม ถ้ามีหัวเสียใส่นะ เรียบร้อยนะครับโอ้ หนูมีครับผมแต่ว่า แต่ว่าพอเขา มันมันบ่มักปลาแห้ง <laughs> มันบ่มักปลาแห้งนี่จังไดครับมันบ่บ่ติด ลั่นบ่ อันนี้ก็บ่เข้านะครับพี่น้อง สู่ขี้ไต้ผสมโฟมแล้วก็หัวเสื้อดีกว่าครับผม เพราะว่า ปลาแห้งมันก็หอมน่ะ ถามผมว่าหอมหอม ผมมาลองมึงสิบหลัง ได้จักโตบ่ ไหนนะครับพี่น้อง ปลาแห้งยังบ่เฮ็ดผลงานเลยนะครับพี่น้อง ไม่เลย ได้จักโตมัน เอ้าโดนนะครับผมตัวใหญ่นะครับ อืม เนี่ยปลาแห้งนะครับผมปลาแห้งย่างครับผม มาละหนึ่ง นึกว่าสิบ่ได้ครับผม โตครับผม หนูแล่นมาเป็นทางดักยากครับผมเขาดักตามห้อยคุยหากินอย่างเดียวครับ ห้อยคุยห้อยกัดหญ้า เพราะว่าดักแบบจังซี่ครับหนูแถวนี้ <laughs> หนูจะบ่มีขวยดอกครับผมหาขวยบ่ค่อยมีดอก แต่ย่างหาขวยก็บ่ได้ดักกันพอดีครับผม อย่างนี้ กัดหญ้าครับผมมากัดหญ้า บ่มานะครับ เดี๋ยวเขา เข่าอยู่นะครับพี่น้องบอลลันครับหลังนี้ ปลาแห้งครับผมลากลากกลับผมไปเลยครับผม บอลลันครับ ก็ถือว่าบ่ผ่านครับผม สำหรับเงี้ยปลาแห้งนะครับเนาะได้ตัวหนึ่งครับผมเข่าสามหลังแต่บอลลัน แต่ว่าหลังนี่ลากครับ อืม เข่าแต่ว่าเข่าถามว่าเข่าดีบ่มันก็บ่ถือว่าบ่ดีดอกครับบ่ดีปานใด ปลาแห้งเขาปิ้งแล้วมันก็หอมอยู่นะครับหอมดีอยู่เด้ แต่ว่าหนูมันบ่มักเออเห็นไหมขี้ไต้ได้นะครับผมเห็นบ่ ขี้ไต้ผสมโฟม อยู่แล้วมันมาครับนี่ นี่ของไงนะครับ มันแหลกเขา อยู่นะครับ จังไดก็ได้ครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาสูตรธรรมชาติสูตรใหม่ๆมาทดสอบให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับเนาะ ว่าที่เป็นยังไงครับผม หนูมันสิมากบ่ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผมท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะ ลันนะครับลังนี่อยู่บ่ครับผมเทียบ ขาครับผมขาครับอยู่ครับพี่น้องขออนุญาตจัดการนะครับ อยู่ครับนี่ไงครับผม หนูงามอยู่ครับผม หมานนะครับ กับหลุดครับผมมินเลยครับผมนิดเดียวครับผม เกือบไม่ได้กินแล้วครับ สูงเงี้ยตายเขาไม่ได้หรอกครับพี่น้อง หัวเสียสีใส่นะครับเนาะดีกว่า อ๋อหลังนี้เข่าครับอยู่ครับผม สับรันหนูครับพี่น้อง แต่ได้ขนหน่อยเดียว เข่าอยู่ครับผม ลั่นหมดลั่นหนูนะครับพี่น้อง มานับเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยครับผม หนึ่งครับผม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สองสิบสามสิบสี่ สิบสี่นะครับผมเมื่อคืนเมื่อไรมาอยากนะครับพี่น้อง <coughs> มาฝากไลค์ฝากแชร์ครับผมฝากช่องสรรหาเลาะทุ่งนาด้วยครับ ถ้าไม่อยากพลาดโอกาสดีๆจากพันสันครับผม พามาหาอยู่หากินสิละครับผมพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม ไม้นี่เป็นไม้แรกครับผมที่มาเลยครับ เปิดเปิดหัวครับผม สิบสี่โต ถือว่าโอเคอยู่ครับผม เนี่ยปลาแห้งได้ตัวหนึ่งครับ ปลาแห้ง ค่อยๆเข่ากันไหนครับผม ล้านหลังเดียว งามครับผม ปลาแห้งครับตัวงามอยู่ครับผมปลาแห้ง อันนาพอๆกันไหมครับกราบสวัสดีครับบ๊ายบาย พอกันคลิปหน้าครับผม